สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการ Singha Idol ครับและวันนี้นะฮะแรงบันดาลใจดีๆจะมาจากสาวน้อยอีกท่านหนึ่งฮะสาวน้อยที่มากความสามารถครับเขาเคยทำมาแล้วหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับทั้งภาคการ์ตูนนะฮะร้องเพลงหรือแม้แต่เป็นนักแสดงก็เป็นมาแล้วนะฮะแต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดเนี่ยนะครับคือสายแฟชั่นและ DIY นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับลินนากันเลยครับ ลินนาลีหรือนารินนาลีครับสาวสวยหวานสไตล์ fairy tale ที่ผ่านงานในวงการบันเทิงมามากมายหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นงานแสดงการร้องเพลงถ่ายแบบนิตยสารต่างๆแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนจดจำและรู้จักเธอมากขึ้นนั่นก็คือการสร้างสรรค์ไอเดีย DIY เก๋ๆที่มีชิ้นเดียวในโลกครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางสายแฟชั่นของเธอนั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับรายการ Singha Idol นะครับก็จะมาพูดคุยกับคุณลินนานะฮะซึ่งเป็นเจ้าแม่ DIY ของเมืองไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สวัสดีลินนาครับผม
<chuckles> สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาออกรายการ Singha Idol ก็อาจจะพูดคุยเรื่องของส่วนตัวแหละว่าอยู่ดีๆทำไมถึงมาทำอะไรแบบ DIY อย่างนี้ได้
ได้ค่ะ
เห็นว่ามีหนังสือด้วย
มีหนังสือโซ
บางคนอาจจะรู้จัก
เดี๋ยวนะคะ
ลินนาจากหนังสือ
โซโซค่ะ
นี่ครับดู นี่ก็คือลินนาเองใช่ปะ
ใช่ค่ะเป็นแบบเองด้วย
ผมจำได้หนังสือเล่มนี้คือผมได้ไปเป็นพิธีกรเปิดตัวให้ เรียกว่าอะไร
Polkadot ใช่ไหมคะใช่
โพกาดอทซึ่งเป็นสำนักพิมพ์
อืมค่ะ
แล้วก็จำได้ว่ามีหนังสือที่ชื่อว่าโซโซ
โซโซ
ก็เลยอ๋อคือลินนานี่เองที่เป็นคนเขียน
นี่นะใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นผมขอถามก่อนแล้วกันว่าอยู่ดีๆ มาทำงานอะไรแบบนี้ได้ไงคือเราชอบกันตั้งแต่เด็กเลยหรือไง
ลินพอดีลินเป็นคนชอบประดิษฐ์อะไรตั้งแต่เด็กเพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยอยู่อังกฤษนะคะ
อืม
แล้วก็ของที่นู่นมันแพงคุณแม่ก็เลยแบบว่าเอ๊ะต้องประหยัดนะอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
เราก็เริ่มเหมือนกับว่าตกแต่งห้องก่อน
อ่า
ก็ลินก็เอาเสื้อผ้าเก่าเนี่ยแหละมาตัดผ้ามุ้งอะค่ะผ้าที่ใส่ชุดบัลเล่ต์ก็มาตัดมาแต่งห้องอะไรอย่างงี้แล้วก็เพื่อนๆเขาสนใจอาจารย์ก็สนใจเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะสอนไหมสอนเพื่อนๆทำไหมแต่งห้องอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า อ่า ให้กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เราอยากตัดแปลก <chuckles> ใช่ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นมาคือเรียนทางสายอาร์ตไงคะก็ชอบวาดรูปพอทีนี้วาดรูปไปเนี่ยเราก็เอ๊ะเราอยากหางานอดิเรกอื่นมาทำก็เหมือนกับว่าไปโรงเรียนเย็บผ้าแต่คือเย็บด้วยมือเนี่ยแหละค่ะ
อ่าฮะ อืม เออ นี่คือยังอยู่ที่อังกฤษอยู่ใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะตอนอายุ13
อ่า
14นะคะ
อ่าฮะ
ก็ทำปลอกหมอนแต่ตอนนั้นเนี่ยคือแบบว่าไม่รู้เรื่องเลยก็แบบว่าทำมั่วๆเอา
อืม ทำเอาสนุกอะนะอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทำปลอกหมอนแต่คือมันออกมาเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แหละลินก็เลยแบบว่าไม่เอาอะเราลองเสื้อผ้าเลยเป็นชุดเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อคือทำให้เป็นชุดเลย
เป็นชุดเลย
แล้วเป็นชุดนี่มันยากกว่าไหมมันต้องมี pattern มีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ยากกว่ามาก <chuckles> ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่า
อ่า
เนี่ยแหละเราลองทำเป็นชุดลองดูซิว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างไหมอะไรอย่างงี้สุดท้ายก็ใส่ได้
อ่า แล้วเราเรียนรู้กับมันยังไงอะ ต้องเข้าโรงเรียนเหรออ๋ออ่านคู่มือเฉย
เราก็อ่านคู่มือ ตอนแรกอ่านคู่มือก่อนแล้วก็ถามคุณแม่กับคุณป้าที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็เรียนมั่วๆกันเอาไปแล้วก็เหมือนกับว่าทำชุดออกมาดีไม่ดีบ้างก็เหมือนกับลองทำไปเรื่อยๆนะคะผลสุดท้ายก็คือกลับพอลินกลับมาเมืองไทยตอน18ใช่ไหมคะเรียนจบม.ปลายที่นู่นลินก็
ๆอา อืม
เริ่มเหมือนกับว่าเอ๊ะ concentrate ด้านนี้เราจบด้าน art มาก็จริงแต่คือมันลิงก์กันไงคะสาขานี้ลินก็เลยแบบว่าลงเรียนคอร์สที่บุงกะ
อา อา
เป็นโรงเรียนแฟชั่นจากญี่ปุ่นนะคะที่อยู่ในกรุงเทพ
อืม อืม
ลินก็ลงเรียนอนุปริญญา2ปี
อันนั้นนี่มันคือได้ใบเลยใช่ไหมแต่เป็นแค่อนุปริญญา
ได้ใบ เป็นอนุปริญญาค่ะก็
อา
เรียนตั้งแต่ basic หมดเลยวาดรูปทำ
อืม
pattern drape ขึ้นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เริ่มมีพื้นฐานขึ้นมาแล้วเราขณะเดียวกันลินก็ทำ
อืม
DIY ไปด้วยเพราะเป็นคนชอบ DIY DIY กับแฟชั่นนี่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
DIY ก็คือเอาของรีไซเคิลมาทำใหม่มาประดิษฐ์ให้แบบว่าน่าสนใจยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม DIY นี่คำย่อมันเนี่ยย่อมาจากอะไร DIY
Do it yourself
Do it yourself คือทำด้วยตัวเอง
ใช่ ทำด้วยตัวเองใช่ค่ะแล้วก็ลินจะยึดคำว่า
อา
everything designed to be me คือทุกๆอย่างเนี่ยสามารถทำออกมาแล้วเป็นเรา
อืม อาเท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันแบบ
เป็นค่ะ
เป็นทางของเรา มันก็จะออกมาเป็นเรา
ใช่ มันก็จะออกมาเป็นเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกคนไม่เหมือนกันหมดเงี้ยค่ะเป็น
ไม่ว่าอะไรก็ตาม อา
character ขึ้นมาอะไรอย่างนี้
อา
ลินก็เลยเหมือนกับว่าทำคอลัมน์ขึ้นมาแล้วก็ พี่ๆเขามาติดต่อทาง magazine วัยรุ่นใช่ไหมคะแล้วลินทำให้เว็บชีซ่าก่อนแล้วก็ทำให้น็อกน็อกเงี้ยค่ะเป็นรายเดือน
อืม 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 ก็เป็นหนังสือแบบว่า คิคุคิคุใช่ไหมพวก
เป็นใช่
Knock Knock อะไรเงี้ยอาก็จะเป็นแบบว่าสาวหวานๆประมาณฟีลนั้นอาอะไรเงี้ยนะอา
ใช่ใช่ค่ะ วินเทจนิดๆอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็ลินก็พี่เขาสนใจเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยทำหนังสือดีไหม
อืม
เมื่อ3ปีที่แล้ว
อืม
ลินก็เออน่าสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าก็
ซึ่งก็คือพี่ตุ๊กตาไหม
ใช่พี่ตุ๊กตา
พี่ตุ๊กตาที่เป็นบกแล้วก็เป็นเรียกว่าทำ
ใช่ ใช่
Polkadot หนังสือ Polkadot
เขาทำ Polkadot
แล้วเมื่อกี้แอบบอกว่าเฮ้ยไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าแล้วพอหนังสือมันทำออกมามันมีเล่ม2เล่ม3ก็แปลว่าเล่ม1มันต้องดี
<laughs> คือเล่มหนึ่งพอลองลงตลาดไปปุ๊บกลายเป็น best seller ไปเลย
เหรอ
ประมาณ2 เดือนแรกนี้ขึ้น best seller ลินก็งงว่าอ้าว คือวัยรุ่นสมัยนี้ลินคิดตอนแรกลินคิดว่าเอ๊ะเขาจะมานั่งเย็บผ้าเหมือนเราหรือเปล่าเขาจะคิดว่าสมัยคุณแม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออคือ ถ้า ถามเราคิดไม่ออกเหมือนกันว่านะคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าเด็กสมัยนี้นี่เขาจะมาแบบ
อืม
เย็บผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยตัวเองเหรอแต่ในความเป็นจริงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ ในความเป็นจริงแล้วฮิตกันมากค่ะตอนนี้วินเทจ handmade อะไรเนี่ยคือทุกคนแบบสนใจมาก
เออ
ลินลองแบบว่าสังเกตดูถามน้องๆพวกแฟนคลับเขาก็แบบพี่ลินหนูอยากจะเย็บผ้าเป็นคือถึงขั้นไปซื้อจักรกันมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อๆๆ
ใช่
ฟังดูก็แปลกดีจากที่เราเคยรู้จักเพื่อนก็มีแค่เพื่อนคนหนึ่งที่บอกจะไปซื้อจักรมาเย็บอย่างงี้เออเออก็เลยอ๋อแต่มันความจริงมันกลุ่มกว้างเหมือนกันเนาะ
อืม ไปซื้อจักรมา <laughs> กว้างกว้างเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
คืออะไรที่เขารู้สึกว่ามัน DIY มันดูเท่หรือทำด้วยตัวเองมันเออ
ใช่ใช่มันดูอินดี้อะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อมันจะเป็นแบบว่า
แบบแนวใช่ใช่ค่ะ
แนวเท่เป็นตัวเราไม่เหมือนใคร
ใช่
เขาก็เลยฮิตกันในยุคนี้
ตอนนี้คือแบบว่าพวกวินเทจเนี่ยยิ่งมาแรงใช่ไหมคะ
อืมยุคนี้
และ DIY เนี่ยลิงก์กับวินเทจอยู่แล้วมันก็เลยยิ่งเสริมกันเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
Vintage มาแรง อา เอ มันก็เลยกลายเป็นแฟชั่นที่มาด้วยในตอนนี้
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เออแต่ว่า ผมจะถามเห็นว่ามันมีช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยที่เริ่มมาลองอะไรหลายๆอย่างเช่นพากย์การ์ตูนเช่น
อืม อืม
ร้องเพลงเป็นศิลปินมาเล่นละครเล่นอะไรแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงไหนของชีวิตเอ่ย
ค่ะ ก็ พอดีตอนที่ลินเรียนอยู่อังกฤษตอนนั้นงานเป็นเขาเรียกวิชาเสริมเป็นละครเวที
อืม
จริงๆแล้วลินสนใจในฉากละครมากกว่าที่จะเป็นตัวละคร
เออเออเออ
คือชอบลินเป็นคนชอบ detail นะคะชอบดูแบบว่าฉากเซต costume แต่งหน้าอะไรอย่างนี้แต่พอเหมือนกับว่าเราดูภาพรวมแล้วเอ๊ะเราลองไปยืนจุดนั้นเป็นนักแสดงดูบ้างลินก็เลยกลับมาเมืองไทยแล้วก็มีตอนนั้นเล่นละครกับช่อง3
เออ อืม อืม
แต่คือพอว่างๆเนี่ยพักกองเนี่ยลินก็จะไปดูสไตลิสต์เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปช่วยเขาแบบว่าทำ
เออ
prop อะไรบ้างอะไรอย่างงี้
เออกลายเป็นว่าเราเป็นนักแสดงแต่เออเราก็สนใจเรื่อง
กลายเป็นว่า <laughs> ใช่
styling stylist เราก็เลยไปช่วยเขาทำอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเก็บเกี่ยวความรู้จากเขามาอีกในตรงนั้น
ก็เหมือนกับว่าทำเบื้องหลังไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วยผู้กำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วย
เออ
art director อะไรอย่างเงี้ยค่ะลินชอบ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือ RS สนใจอะค่ะตอนแรก จะลงกามิกาเซ่แต่พอดีแก่ไปนิดนึง <laughs> ก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เลยงั้นให้ออกเดี่ยวไหมแต่จะทำเป็นสไตล์อินดี้แล้วก็เหมือนกับว่าชุดคอนเซ็ปต์เนี่ย
<laughs>
เป็นลินาหมดเลยลินตัดเย็บลินแบบว่าคิด
อืม
pattern อะไรขึ้นมาเองเพราะพี่เขาอยากให้เป็นตัวลินมากที่สุด
อกหักทั้งที่ไม่มีความรัก ความรักมันคืออะไร ไม่เข้าใจความหมาย แต่ใจ หอยหาอกหักทั้งที่ไม่เคยมีรัก
แล้วพอดีด้วยความที่เราทำเป็นอยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยงั้นเราสะท้อนตัวเองออกมาเลยทั้งเรื่องของเพลง
ใช่ อืมใช่แม้กระทั่งเนื้อร้องด้วยเนื้อ
เขียนเองด้วย
เขียนเองแต่พี่เขาไปเรียบเรียงใหม่คือเหมือนกับว่าเขียนจากชีวิตจริงไดอารี่อะไรอย่างเงี้ย
อา ว้าวๆๆ
<laughs> รักที่ไม่เคยมี <laughs>
มันเรื่องราวมันเป็นประมาณไหนถ้าเขียนเองต้องถามแล้ว
ประมาณ อกหักทั้งที่ไม่มีความรักงงไหมคะ
เอองง
เหมือนกับว่าฝันที่จะอยากมีความรักแต่ว่ารู้สึก อกหักเพราะไม่เคยมีความรัก มันจะแบบว่าต้องคิดเยอะๆหน่อย <laughs> ประมาณความรู้สึกฝันเป็นผู้หญิงที่ฝันแบบว่าอยากจะมีความรักแต่ว่าเอ๊ะความรักมันคืออะไรแต่ทำไมเรารู้สึกอกหักล่ะอะไรอย่างเงี้
อืม อาๆเข้าใจๆอันนี้เข้าใจ อาๆ อืม เออโอ้โฮ
ย
ทำหลายอย่างนะเนี่ยดูแล้วอาแล้วพากย์การ์ตูนพากย์การ์ตูน
<laughs> ภาคการ์ตูนก็ตอนนั้นเล่นละครเด็กเป็นรายการเด็กผสมละครของช่อง 3เหมือนกันนะคะก็
อืม อืม
เขาก็จะมีการ์ตูนวิทยาศาสตร์สอนเด็ก
เออ
เขาก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเห็นลินชอบแบบนู่นนี่นี่แบบว่า active active อะไรอย่างนี้ก็เหมือนก็ให้ไปพากย์การ์ตูนเป็นตัววิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆ เออ
ก็ช่วยพี่เขาอยู่ช่วงหนึ่ง
อืมก็เลยเหมือนว่าเราได้ลองหลายๆอย่างเลยจะได้รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่สรุปแล้วก็คือเราก็ชอบทางสายแฟชั่นมากที่สุด
อืม ใช่ ทางใช่ค่ะเป็นทาง
เพราะขนาดเข้าไปในกองละครยังไปทำสไตลิสต์เลยอะ
ไม่ <laughs> คือพักกองเมื่อไหร่หรือว่าช่วงนั้นมีโฆษณาอยู่ช่วงหนึ่งก็ถ้าเกิดพักกองก็จะแบบว่า นั่งเย็บผ้า <laughs> นั่งอะไรอย่างงี้นั่งปักผ้าอะไรอย่างงี้
โอเคเชื่อแล้วว่าเป็น คนหนึ่งที่แบบ เรียกว่าชอบมากในเรื่องของ DIY
<laughs> ชอบใน DIY
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในเรื่องของพวก
ใช่ค่ะ
DIY ล้วนๆเลยแล้วกันนะฮะได้ครับเจอกันช่วงหน้าครับกับ
อืมค่ะ ค่ะได้ค่ะ
Singha Idol ฮะ
สนับสนุนโดย สิงห์
อกหักทั้งที่ไม่มีความรัก ความรักมันคืออะไร ไม่เข้าใจ
ยังอยู่กับลินาครับเจ้าแม่ DIY นะฮะในเบรก2ของ Singha Idol เมื่อกี้เราพูดคุยกันแล้วว่าเฮ้ยนอกจาก DIY นอกจากเขียนหนังสือแล้วเนี่ย
อือฮึ
ยังไปทำอีกหลายๆอย่างนะทั้งร้องเพลงแต่งเพลง
ค่ะ
เล่นละครใช่ไหม แล้วก็ทำภาคการ์ตูนด้วย
ค่ะใช่ ภาคการ์ตูนค่ะ
แต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง DIY ดีกว่าไอ้ DIY ที่มันเริ่มเข้ามาในเมืองไทยหรือเริ่มแพร่หลายในโลกเนี่ยมันเป็นยุคไหนฮะ
ค่ะ ลินคิดว่าคงจะมีอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นแล้วก็จะมาจากพวกฝรั่งเศสที่ชอบทำลูกไม้ชอบทำถักโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาผสมผสานกัน
ก็เลยเหมือนกันเป็น DIY
อืมนี้ใช่
อะไรอย่างของลินา
ของลินจะเป็น จะเน้นไปทางผู้หญิงหวานๆมากกว่าจะเป็น Vintage Vintage สไตล์ลินนะ สไตล์ที่เรียกว่า romantic country เป็นโรแมนติกแต่ก็จะไม่หวานมากจะเป็น country country หน่อย
ถ้าเป็นไอคอนนี่จะเป็นใคร คนที่เป็นไอคอน
เอาอีกอยู่เพราะว่าเขาเป็นลุคโมริ girl รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักครับมันแปลว่าอะไรฮะ
โมริภาษาญี่ปุ่นแปลว่าป่าก็โมริ
ป่า
girl ก็คือ girl from forest ก็คือเด็กผู้หญิงจากป่า
ก็เหมือน country อะไรเงี้ย
แต่งตัวเป็นเหมือน fairy tale country อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าจะจินตนาการสูงเหมือนกับว่าตัวเองแบบว่าเดินอยู่ในป่าอ่านหนังสือปั่นจักรยานประมาณผู้หญิงประเภทประมาณหวานๆอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะลุยๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลินก็เหมือนกับว่าเอาความเป็นโมริเนี่ยมาทำให้เป็นลินนะคือเหมือนกับว่าผสมผสานกับความเป็นโรแมนติกของลินในแบบรูปแบบของลินแล้วก็ออกมาคือจะไม่เยอะเหมือนญี่ปุ่นขนาดนั้นจะได้แบบว่าสวมใส่ได้ง่ายในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อืม อืม อืมอืม อืมอืม เออเพราะอย่างญี่ปุ่นเขาแต่งตัวเยอะๆกันทุกคนมันก็ดูปกติแต่บ้านเราแต่งไม่ได้เยอะมาก
อืมใช่ๆแต่เยอะนี่คือ <chuckles> ขนาดแค่นี้ยังมีคนมอง <chuckles> แบบว่าเดินแถวสยามนี่แบบว่า คนแบบว่ามองแต่คือน้องๆหลายคนเขาก็สนใจคือ
เออ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็กล้าที่จะใส่อย่างเงี้ยใช่ใช่
กล้าที่ใส่มากขึ้น เรียกว่าเขาเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เรา คิดทำอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเกี่ยวไหม
ใช่ค่ะคือเขาไม่ใช่นัก DIY แต่ว่าวิธีการคือเขาออกมาจากตัวเหมือนกับว่าเขาเป็น artist ในตัวอยู่แล้วการแต่งตัวเขาทุกอย่างหรือแม้กระทั่งถ่ายแบบเนี่ยลินไปอ่านมาสัมภาษณ์ก็คือเขาจะเอาเป็นตัวเขามากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เล่นหนังละครอะไรอย่างงี้ก็เคยดู Honey and Clover ไหมคะ
โอ้ถามผมผมไม่รู้จักอีกแล้วฮะ
<chuckles> เป็นหนังที่ฮิตมากในตอนปี 2006อะค่ะเป็นหนังที่ดังที่ได้รางวัลที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนอาร์ตแล้วเขาเล่นเป็นนางเอกเขาจะเป็นสไตล์โมริเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบว่า
อา อะฮะ
ผมอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เออ
อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าเป็นลูกไม้ลูกไม้อะไรอย่างงี้สาวหวานๆแต่คือแบบจะแนวๆ art ๆหน่อย
ซึ่งเราก็แบบว่าเรียกว่า มีเขาเป็นต้นแบบแต่เราก็เอามาปรับใช้ในแบบของตัวเอง
ใช่มาปรับใช้เพราะว่าเขาก็เข้ากับ วัฒนธรรมญี่ปุ่นของเขาเราก็เป็นคนไทยเราก็ปรับให้ modern เป็นแบบไทยอะไร modern อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไอสิ่งที่ลีนาทำมาเป็น DIY เนี่ยมันที่แบบชิ้นแรกๆที่จำได้
ชิ้นแรกๆเหรอ
มันคืออะไร
มูลี่ค่ะ
ไอที่บอกใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ตอนที่ทำมูลี่
และหลังจากที่เริ่มแบบเรียกว่าพัฒนาฝีมือเก่งขึ้นมาแล้วเริ่มออกมาสู่สายตาประชาชนนะ
ก็คือ ชุดค่ะลินทำคือทำชุดเนี่ย ลินทำเป็น pattern เหมือนกับว่า pattern ของตัวเองเหมือนกับว่าลินจะคิดเลยง่ายๆเนี่ยชุดทรงเนี้ยก็ตัดอย่างนี้เลยคือตอนนั้นไม่รู้ pattern เนี่ยค่ะแต่คือตัดออกมาแล้วเอ้ยมันใส่ได้อะไรอย่างนี้ลินก็เลยเริ่มแบบว่าสนใจเรื่องเข้ารูปนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยไปเรียนตัดเย็บขึ้นมาแต่ว่าถ้า
เออ อืม
DIY DIY เลยเนี่ยที่คิดขึ้นมาเองแบบว่าไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นชุดหรือว่าอาจจะเป็นพวกเครื่องประดับอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแหวน
อืม
เพราะว่าลินจะเป็นคนตอนเด็กๆเนี่ยชอบแหวนมากๆคือจะรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้แล้วก็ทำเป็นแหวนดอก
เอ้ยแล้วแหวนมันทำยังไงถ้าทำ DIY อ่ะ
คือลินคิดวิธีขึ้นมาก็คือเราไม่อยากได้แหวนแบบ เป็นแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหล็กๆอะไรอย่างงี้ลินอยากได้เป็นดอกไม้ลินก็เลยเอาเศษผ้าเนี่ยมาตัดๆๆๆๆแล้วก็แบบมาติดมาเย็บติดกันเยอะๆแล้วก็คือติดเป็นแหวนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออ เศษผ้ามาตัดตัดตัดติดกันเยอะๆแล้ววงให้มันเป็นแหวน
ใช่ ใช่แล้วก็คือติดบนฐานแหวน แล้วลินก็แบบว่าเอ๊ะมันจะรกเกินไปหรือเปล่าแต่คือพอไปเดินแถวข้างนอกเนี่ยน้องที่แบบทั้งรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็จะแบบพี่คะพี่ซื้อแหวนที่ไหนอะไรอย่างงี้
อ่า พอเรา เริ่มทำ DIY ไปเรื่อยๆแล้วจุดไหนที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ดีกว่า
อือฮึ คือลินได้เรียนจบอนุปริญญาแล้วคือได้เริ่มเล่มหนึ่งใช่ไหมคะโซโซเล่มหนึ่งลินก็เหมือนกับว่าอยากจะได้ปริญญาคืออยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม
อืม
คืออยากจะให้การออกแบบเนี่ยแฟชั่นดีไซน์เนี่ยแน่นกว่านี้
อืม
ลินก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะตอนแรกว่าจะไปญี่ปุ่นแต่คือไปต่อญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นอีก2ปี
อืม
ซึ่งลินก็อยากทำงานด้วยแล้วคือญี่ปุ่นก็ไกลจากบ้านด้วยลินก็เลยแบบว่าไหนๆเราก็จบอังกฤษมาแล้วก็ไปต่อสิงคโปร์แล้วคือเขามีโรงเรียนตอนนั้นที่กำลังดังมากคือลาซาล
อืม อ่าฮะ
ที่สิงคโปร์ลินก็เลยไปต่อที่นู่นแล้วพอดีพี่สาวก็อยู่ที่นู่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าพี่สาวเป็น textile designer จบจากเซนต์มาร์ตินใช่ไหมคะ
อืม
พี่เขาก็เหมือนกับว่าช่วยแบบว่าเสนอแบบว่าผ้าในรูปแบบใหม่แบบผิวพื้นผิวผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเท่ากับนี้ทั้งบ้านจะชอบเรื่องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ทางบ้าน เรื่อง art ใช่ค่ะ
เออ
ก็เหมือนกับว่าก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆเพราะว่า สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีทั้งคนอินเดียคนมาเลแล้วก็มีคนจีนแล้วก็มีฝรั่ง
อืม
คือจะได้แบบอิทธิพลจากหลายประเทศแล้วก็ได้ inspiration เยอะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองที่แบบแฟชั่นเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมคะแต่คือเราสามารถ
เออ เออ เออฮะ
create อะไรใหม่ๆอ่ะจากความไม่มีอะไรที่เป็นแฟชั่นเลยเนี่ยขึ้นมาได้คือตอนนี้ก็เริ่มพัฒนา
อืม ซึ่งไอหนึ่งอย่างที่นาบอกมันเหมือนว่า inspiration หรือแรงบันดาลใจของเราเนี่ยที่มันมาจากคนรอบๆตัวใช่ป่ะมันไม่จำเป็นต้องไปดูชิ้นงาน
ค่ะ คนรอบตัว ไม่
ไม่เลยใช่ไหม
จำเป็นใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็น เปิด magazine เฉยๆคืออาจจะเป็นทั้งหนังหรือแม้กระทั่งฟังเพลงเนี่ยเราหลับตาเนี่ยเราสามารถ
อา
feel mood อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออเท่ากับว่ามันมาได้ในทุกๆอย่างทุกๆทางเลย
ใช่ อืมใช่ค่ะเพราะว่าเวลาลินทำงานเนี่ยลิน
เออ
จะเปิดเพลงคลาสสิก
อืม
ที่จะฝันๆหน่อยเหมือนกับว่าให้ตัวเองเนี่ยหลุดไปอยู่ในความคิดของตัวเองเหมือนกับว่าให้ได้
อีก
mood นั้นออกมา ใช่
อืมโอเคแล้วเรียนอยู่ที่นั่นก็คือปริญญาก็คือ4ปีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ใช่ค่ะเป็นแฟชั่นดีไซน์เลยค่ะ3 ปีค่ะ
3ปี
3 ปีตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วอีกเทอมหนึ่ง
อ๋อนี่คือยังไม่จบด้วยเท่ากับว่าก็จะต้องบินกลับ
ยังไม่จบ ลินกลับไปกลับมาคือมาทำงานด้วยแล้วก็กลับไปทำงานแฟชั่นด้วย
แต่ด้วยความที่มันไม่ได้ไกลอะเนาะสิงคโปร์มาเมืองไทยนี่ประมาณชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวเนาะเหมือนคล้ายๆเราบินไปเชียงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ ชั่วโมงครึ่งค่ะ ใช่ แป๊บเดียว <laughs> ใช่อันนั้นยิ่งใกล้กว่าชั่วโมง
เออ เออนะเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าพอมันไม่ได้ไกลมากเราก็บินไปกลับไปกลับได้เรื่อย่ๆ
ใช ใช่ค่ะ
เรามีงานเราก็กลับมาทำ
ก็กลับมา
ก็ไม่สบายเอ๊ยไม่ลำบาก
ใช่ค่ะ ไม่ลำบากใช่ค่ะ
ครับผม เอาอย่างงี้แล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันอีกเบรกหนึ่ง
อืมค่ะได้เลยค่ะ
นะในสิงห์ Idol นะครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันกับลินนาในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สิงห์
ยังอยู่กับลินาครับในเบรกสุดท้ายของสิงห์ไอดอลนะฮะ อ่ะตอนเมื่อกี้ที่เราถามกันไปก็คือ
ค่ะ
อยู่สิงคโปร์เรียนเหลือเทอมสุดท้าย
ใช่ค่ะ
จะถามว่านอกจากพวกเรียนเกี่ยวกับ art design อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยทำอย่างอื่นด้วยไหมที่นู่น
อือฮึ ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายแบบให้กับ Box Shop ที่สิงคโปร์ค่ะ
อืม คือ Block Shop นี่มันคือ
เป็นเสื้อผ้าออนไลน์
อืม
คือกลุ่มตลาดวัยรุ่นในสิงคโปร์เนี่ยจะฮิตกันมากก็คือสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ก็มาจากบ้านเราว่าแพลตินัมอะไรอย่างนี้ก็บางที่ก็สั่งจากเมืองจีนแต่คือจะขายดีจนกระทั่งแบบสต็อกหมดแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วแต่ชื่อเสียงของ
อืม อา อา เพราะเหมือน ชื่อเสียงของแต่ละเว็บอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าพูดถึงอย่างเมืองจีนอย่าง
ใช่ใช่ใช่
Platinum ราคามันก็ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเนาะ
ตามเขาไป up ประมาณคูณห้าอย่างงี้ขายที่นี่100กว่าที่นู่น1,100
500 1,000นี่ก็สบายแล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็แต่คือคนที่นู่นเขาไม่เก่งเรื่องราคาไงคะเขาแบบ
อ๋อ
ใจปั้มแบบว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นคือสวยมีคุณภาพดีก็เขาก็โอเคคือเขาคัดคุณภาพด้วยอย่างเงี้ย
เท่าไรก็เท่านั้น อ้าวแล้วอย่างคนที่สิงคโปร์เขาแบบใส่แบรนด์เนมหรืออะไรกันนี้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันมี Orchard อย่างเงี้ยใช่ไหม
แบรนด์เนม ใช่ใช่ใช่มีตรงนั้นจะเป็นพวกแบรนด์มีตั้งแต่ H&M ตลาดแบบว่ากลุ่ม mass แล้วก็ไปจนถึงแบบพวก Dior Chanel
อื ม
Dior Chanel ก็จะ วัยรุ่นก็ใช้แต่คือจะนานๆซื้อครั้งหนึ่งก็เหมือนกระเป๋าอาจจะมีติดตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ใบสองใบอะไรเงี้ยนะ
ใช่แต่ก็คือไม่ได้ไปซื้อทั้งชุดอะไรพวกกลุ่มนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อยพวกแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คุณหญิงคุณนายที่นู่นอะไรอย่างงี้
เออ อืม อืมเพราะว่าอย่างที่นู่นแบบว่า เซเลบของเขาก็จะแบบเป็นคนไทยเยอะเหมือนกันเนอะ
ใช่ใช่
พี่อาร์ตอัษฎานี่ก็ดังมากใช่ไหมที่นู่น
ดังมาก
มีใครอีกอะพวกพอลล่าอะไรเงี้ยก็ไปดังที่นู่นใช่ไหมพล
มีพอล่าค่ะ
อยจินดาโชติอะไรเงี้ยนะก็ไปดังที่นู่น
จิน ใช่ ก็จะเป็น
หลายๆคน
นั่งแบบบ้างเป็น VJ หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่มีที่นู่นเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นคนสิงคโปร์เลยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น
เออ
blog shop เป็น blog shop blogger คือพวกที่เป็นบล็อกเกอร์จะดังมากก็คือในกลุ่มวัยรุ่น
อืม เออ
เหมือนกับว่าบล็อกเกอร์พวกเนี้ยยิ่งใครมีชื่อเสียงเนี่ยพวก blog shop จะติดต่อแล้วก็ส่งเสื้อผ้าให้ฟรีแล้วก็เราก็ใส่แล้วก็วันนี้ใส่นี้สปอนเซอร์จากอันนี้อันนี้แล้วก็ลิงก์ไปที่เขาแล้ว
เออ เออ แล้วก็เหมือนพูดถึงเขาว่าอันนี้ชอบไหมไม่ชอบ
ใช่ ชอบใช่ใช่ค่ะเหมือนวิจารณ์นิดๆแล้วก็โอ้โหคนที่ตามก็จะแบบขนกันไปซื้อสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถึงกระทั่งแบบว่า
มันดียังไง เออ
ขอชุดจากไอดอลคนนี้ได้ไหม10ตัวที่เขาสั่งอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะเป็น
เออ อย่างนั้นเลย
ตลาดก็คือจะไม่เหมือนบ้านเราเท่าไหร่
อืม
เออ
พูดถึงก็น่าสนุกนะทั้งแบบว่าอยู่เมืองนอกด้วยอ
อืม
ยู่ที่อังกฤษอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ที่เมืองไทยบินไปบินมาอะไรเงี้ยนะผสมกันประสบการณ์มันก็ได้แตกต่างกันไปรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะทำอะไรหนังสือทำต่อไหม
ใช่ ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน ใช่ หนังสือก็
ทำต่อแน่นอนใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
น่าจะทำต่อใช่ค่ะ เป็น DIY แต่คือลินจะอยากทำสองตลาดคือ DIY กับแฟชั่นคือ DIY กับแฟชั่นนี่ไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
ก็เหมือนว่า DIY นี่คือนำเก่ามาทำใหม่หรือว่านำสิ่งของง่ายๆมาประดิษฐ์ใหม่แต่แฟชั่นนี่คือตามเทรนด์
เออ เออ
แต่ก็จะเป็นสไตล์ลินนาเพราะว่ามันลิงก์กันเหมือนเดิมก็คืออาจจะมีเสื้อผ้าแบรนด์ลินนาด้วยแล้วก็อาจจะมีสินค้าเป็น
อืม
DIY เหมือนกับว่าเป็นเซตให้น้องๆไปทำเองเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบรนด์ลินนาก็คงเร็วๆนี้ค่ะ
เออ อืมโอ้ยเป็นแบรนด์ลินนาเลยด้วย
ใช่ <laughs> ใช่แล้ว ช่วงนี้ก็ลินก็อัพพวกบล็อกเหมือนกับว่าสอนน้องๆทำพวก DIY ง่ายๆ แล้วก็ติดตามลินได้แถวเด็กดีนูเกิลเว็บเด็กดีนะคะนูเกิลเป็น
อืม
ตรงคอลัมน์ไลฟ์สไตล์ by ลินนาลินก็จะสอนอยู่เป็นช่วงๆ
อืม อืม
แล้วก็จะมีหนังสือเล่ม3ที่เพิ่งออกใหม่
อืม
เนี่ยค่ะ
โซโซ
ใช่โซ3ค่ะ
โซโซสามก็เป็นเดี๋ยวเตรียมตัวเป็น best seller กันอีก
<laughs> เป็นแล้วค่ะ <laughs> ดีใจเพิ่งเป็นแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปแล้วนะครับโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับ เออโอเคก็คือก็จะทำแบบเรื่องพวกเนี้ยนะต่อไปแต่
ใช่
แบรนด์นี่คือจะขายในเมืองไทยใช่ป่ะ
ขายในเมืองไทยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคือลินจะเริ่มจากออนไลน์ก่อน
แบรนด์ลินา อ๋อ
ติดตามได้ใน Facebook ลินนาลีอะค่ะ
ลินาลี
ลินนาลี
อืม
แล้วก็ เหมือนกับว่าลินจะช่วงนี้ลินจะขายเป็นเทศกาลเอาเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลากับเพิ่งเรียนใกล้จะจบเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่า
เออ
ขายแบบเป็นช่วงวาเลนไทน์ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้แต่จะขายเป็นทั้งเซต
อืม
DIY แล้วก็สำเร็จรูป
อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะอีกหน่อยอาจจะมีร้านแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้อะค่ะ
อืมโอ้โฮฟังดูแล้วชีวิตสนุกสนานมากคือหลายๆอย่างอะนะอย่างที่เราคุยกันทั้งสถานที่ทั้งเรื่องราวทุกๆอย่างมันหล่อหลอมให้กลายเป็นลินนาคนนี้นะ
อืม ค่ะ
เออถ้าสมมุติว่าคนที่เขามีฝันอยากจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตหรือ ชอบพี่ลินนามาก
ค่ะ
ช่วยแบบฝากอะไรถึงเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ก็มีน้องๆหลายๆคนถามลินใช่ไหมคะว่าทำยังไงให้หนูเย็บผ้าเหมือนพี่ได้ <laughs> อะไรอย่างงี้ทำให้หนูเป็นสไตล์เดียวกับพี่แต่คือ สไตล์เนี่ยมาทีหลังอยู่แล้วเราต้องเริ่มจากใจที่รักในสิ่งที่เราทำก่อน
อืม
เหมือนกับว่าที่ลินเคยบอกว่า everything designed to be me คือ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราหยิบจับมารวมกันเนี่ยสามารถนำมาเป็นตัวเองได้แต่อยู่ที่การฝึกฝนกับใจที่รักที่เราที่รักที่จะทำเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่ายิ่งเราทำมากยิ่งขึ้นเรายิ่งมีประสบการณ์เยอะยิ่งเยอะเยอะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็จะมีสไตล์ของตัวเองชัดเจนขึ้นมา
อืม
คือไม่ต้องกลัวว่า เอ้ยเราติดไม่ตรงเราอะไรอย่างนี้คืออยากจะติดยังไงติดไปเลยอยากจะใช้อะไรอยากจะทำอะไรทำไปเลยเหมือนทุกครั้งที่ลินทำอยากจะได้เหมือนกับว่าอยากจะได้หูฟังที่แบบว่าจินตนาการเอาเองเหมือนกับว่า มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่คนอื่นเขาไม่มีกันลินก็หาแถวบ้านเหมือนกับว่าดอกไม้แบบว่าดอกไม้กระดาษอะไรอย่างงี้ก็คือมาติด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 แต่ในระหว่างที่ทำลินก็จะถ่ายเป็น step แล้วก็แชร์ให้น้องๆได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคยังไงผมว่าแรกสุดถ้าอยากจะลองทำ DIY ดูก็ลองเข้าไปติดตามในโซเชียลของลินาแล้วกันจะได้แบบเรียนรู้กันไปเพราะว่าเขามาสอนด้วยเนอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลินามากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้เราทุกสัปดาห์เลยนะครับขอบคุณร้านนี้ด้วยก็คือร้านทูบาเอกมัย 21 นะครับวันนี้โจ๊กแล้วก็ลินาเนี่ยคงต้องลาไปพร้อมๆกันแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับไอดอลท่านต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out.